ครับสวัสดีครับทุกคน นี่วันนี้ผมซื้ออันนี้มานะครับ เป็นกรองอากาศนะครับ รถยนต์ CRV นะครับ CRV ปี 2019 นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ ตัว 2.4 นะครับ นี่ ผมว่ายังไม่เคยเปลี่ยนเองนะครับ นี่ลองซื้อผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ของตัวที่ติดรถกันว่าเป็นยังไง นี่มองเห็นไหม ผมว่ายังไม่เคยลองเปลี่ยนนะครับ อันนี้ลองเปลี่ยนครั้งแรกเหมือนกัน นี่มันจะมีคลิปตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวนะ คลิปนี่ไง อ๋อผมกดแล้วดึงออกมาเฉยนะครับ โอ้โห โอ้โหดำปี๋เลย
ไปเทียบกับอันที่ซื้อมาใหม่ดิ
โอ้ เฮ้ยมันก็ เท่ากันเลยนะ เท่ากันเดะเลยนะครับ อ๋อ แต่ในนี่ถ้าเป็นของศูนย์อ่ะ มันจะมีเขียนนี้ นี่มันจะเขียนโลโก้ Honda อย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่มีโลโก้ตัวนูน แต่ด้านหลังด้านอะไรแบบ โอ้โห เท่ากันเดะเลย เท่ากันเลยอ่ะ นี่เทียบให้ดู นี่ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับด้านนี้ โอ้เหมือนกันเลย
นี่ของแท้ด้านข้างตรงนี้ก็มี
อ๋อ นี่ตัวที่ผมซื้อมามีปั๊มโลโก้ยี่ห้อมันมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใส่กัน เมื่อกี้มันใส่อย่างนี้ นี่มันไม่มีอะไรเลยนะข้างในเนี่ย นี่เราก็ใส่อย่างนี้นะครับ พอดีเดะเลย นี่มาดูใกล้ๆ โอ้พอดีเดะเลย แล้วก็มีหูตัวนี้ ชึบ นี่ แล้วก็กดล็อก นี่ล็อกแค่นี้ ฟึบเสร็จแล้ว เปลี่ยนเองนะครับ ครั้งแรกครั้งแรกเหมือนกันเปลี่ยนเอง ทุกคนลองเปลี่ยนกันดูนะครับผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ของตัว Honda CRV ปี 2019 นะครับ เครื่องเบนซิน โอเคครับ ขอบคุณครับ